สวัสดีค่ะพบกับช่อง Phonsuda Channel มื้อนี้นี่ก็สิพามา เอาง่ายๆบ่มีหยังเฮ็ด งานขาด ก็เลยสิพามาเบิ่งอันตรงภูเขาเจ้าจะเอิ้นตรงภูหรือตรงอิหยังก็บ่รู้แหละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามัน นั่นไปไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตรงภูไว้ เน็ตไปปลูกมันก็บ่เกิดให้เว้ย ก็เลยต้อง ตรง ตรงมันใส่ กะคุ หวดอัน กองข้าวขาดอยู่ไสบุ จับมุดมันลงไป ตรงเอาไปปลูกใส่อัน ข้าง มันก็ไปเกิดตัวทีบตัวแดนบัดนี้ ตรงไว้ถ้าใส่ยามเฮ็ดคำหมาก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวอื่นอีก มันคือความหวังของเราเลยต้อง เฮ็ดตั้งแต่มื้อนั้นบ่ทันได้เอาลงกระถาง อันนี้ที่ทำ ก็ยังบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยว คิดมันก่อนจั่งใส่ แล้วก็นี่คือผักอีตู่ที่แม่ข้อยปลูก มันก็สิ สมบูรณ์แบบกว่าข้อยปลูก เบิ่งดู แล้วตัดภาพไปที่ฉันปลูกบัดนี้ และนี่คือผักอีตู่ที่แม่ปลูก งามโพดงามโพ งามจนบ่แตกง่าเพิ่ม สตรอเบอรี่ไหม หาหม้องปลูกบ่ทันได้เอาไว้นี่นะ อันนี้มันก็จะสูงไปไหนนี่ รู้แล้วว่าสิเฮ็ดหยังบัดนี้ อันนี้คือหอมแจคัด เราเห็นดอกบักกะทกโลกแสดงว่ามันต้องใกล้เป็นหมากแล้ว เห็นดอกมันแล้ว เดี๋ยวสิสำรวจ อันนี้บักกอกน้ำ สำรวจ สำรวจ ว่ากล้องหันไปทางเทิงก็สิมืดอื้อคืออีกละ บ่เห็น เป็นลงมาพอดีใจอยู่ อันนี้ผักขะแยง ปลูกทีแรกว่ามันสิบ่ติด ต้นอะโวคาโดที่แรกว่ามันสิตาย แต่ก็รอดขึ้นมา ป๊าดหน่วยบักหุ่งแหม แต่กี้บ่ดกนะ บัดนี้มันเป็นหยังบ่เนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนั้น อันนี้กระถางคาวตองเลา โหระพายังบ่น้อ ยัง นี่อันที่ข้อยปลูกมา หว่านในก็เป็นคือเก่าผักอีตู่อะ หด อันนี้ก็สิเป็นดอกกระทุ่ม อันนี้บักนาวที่คาเข่ง ยามใดบุจั่งสิเอามันลงปลูก อะไรอะ อันนี้กระถางขิงแม่ข้อย มันมีบักนาวหล่นบ่ล่ะ ว่าสิตอนกิ่งมันข้างเทิงยังบ่ทันได้ตอน มันหนาวโพดเว้ย ยามฝนตกมันสั่วมันสิแห้งข้างล่าง ห่าข้างล่างมันสั่วสิแห้ง ถุย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักลองกอง อันนี้ต้นบักลองกอง ลองกอง แล้วก็ต้นบักเงาะ ย้อนแสงเด้อบัดนี้ เงาะ นั่นก็บักหุ่ง ต้องดีใจเดะ เห็นหน่วยบักหุ่งเรือนนี่สั่วสิเป็นหน่วยเดะนี่ ปกตินี่ต้นหนึ่งมีห้าหกหน่วยก็คือว่าดีแล้ว ปกติมันบ่ค่อยมีเลย คือจั่งต้นนี้ นี่คือจั่งต้นนี้ ไม่มีเลย ไม่มีซะเลยแหละ กะ หมาก หมากก็เริ่มใกล้หมดแล้ว ชุดต่อไปก็น่าจะเป็นดอกแหละ แล้วก็อย่าลืม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนบ่ให้พลาดคลิปใหม่ใหม่นำเด้อจ้ะ ผู้ใดที่เข้ามา กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย